เขตลาดกระบัง 1 ใน 12 พื้นที่ที่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนมากที่สุดในกรุงเทพ ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนกรุงเทพมหานคร หรือศปถ.กทม จึงชูแนวคิดลาดกระบังโมเดล โดยร่วมกับภาคีเครือข่ายแก้ไขจุดเสี่ยงในพื้นที่ลาดกระบัง ด้วยการปรับปรุงสภาพถนนและติดตั้งอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยทางจราจรได้แก่ ติดตั้งการ์ดเรลกันรถออกนอกเลน ตีเส้นเครื่องหมายจราจรบนพื้นทาง และตีเส้นชะลอความเร็ว ติดตั้งเลนบล็อกบริเวณทางม้าลาย เพื่อป้องกันอุบัติเหตุรถชนผู้รอข้ามถนน ซ่อมรั้วเหล็กกันคนข้ามถนน บริเวณที่การจราจรหนาแน่นเป็นต้น วันนี้เขตลาดกระบังได้รับการยกระดับเป็นถนนขับขี่ปลอดภัย ที่จะเป็นโมเดลต้นแบบนำไปปรับใช้กับการแก้ปัญหาจุดเสี่ยงอีก 49 เขตทั่วกรุงเทพ เพื่อลดการบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตให้เป็นศูนย์ได้อย่างเห็นผลเป็นรูปธรรม